สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ในช่องช่างโจ๊ก ลำปางนะครับกับผมช่างโจ๊ก ลำปางนะครับคลิปการทำบ้านน้อยงบน้อยนะครับแต่ก่อนที่เราจะยิงครอบจั่วตัวนี้นะครับเราจะต้องใส่แผ่นปิดรอยต่อ DYRTECH Plus ของโปรฟาสกันก่อนนะครับ สำหรับแผ่นปิดรอยต่อก็จะเป็นตัวนี้นะครับ DYRTECH Plus นะครับของโปรฟาสนะครับเดี๋ยวเราลองแกะดูนะครับว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับที่ผมซื้อมาก็เป็นขนาด30นะครับยาว3เมตรนะครับ ก็คือแผ่นยางนะครับหน้า30เซนนะครับตัวนี้ยาว3เมตรนะครับหรือถ้าใครต้องการใช้หน้าแคบกว่านี้นะครับก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับตามความต้องการของเรานะครับสำหรับเส้นประตรงนี้นะครับก็เป็นเส้นแบ่งกึ่งกลางนะครับเพื่อให้เพื่อนๆนะครับเวลาเราเอาไปใช้งานนะครับเราสามารถที่จะกะได้ถูกต้องนะครับระหว่างซ้ายกับขวาแบ่งกึ่งกลางนะครับหรือใครต้องการจะตัดนะครับผมก็ใช้กรรไกรตัดตามเส้นแนวประนี้ได้เลยนะครับตัวนี้ยืดหยุ่นค่อนข้างดีนะครับผมสามารถที่จะดัดหรือว่ายืดเข้ากับรูปลอนหลังคาลอนเมทัลชีตนะครับหรือลอนกระเบื้องต่างๆได้เลยนะครับกาวค่อนข้างเหนียวนะครับแล้วก็หลุดร่อนยากนะครับเหนียวมากนะครับกาวตัวนี้ยิ่งโดนความร้อนนะครับเมื่อเราไปแปะกับตัวเมทัลชีตหรือตัวหลังคาแล้วมันจะเหนียวหนึบเลยนะครับกันน้ำได้ 100% นะครับยังไงน้ำก็ไม่สามารถที่จะผ่านแผ่นนี้ได้นะครับทนต่อรังสี UV แล้วก็อายุการใช้งานนั้นยาวนานเป็น 10 ปีนะครับผมอยู่ใต้หลังคานะครับก็สามารถที่จะอยู่คู่ไปกับบ้านเราได้เลยนะครับ นี่นะครับพอเราดึงออกมาแล้วเราจะเห็นเส้นใยอยู่ข้างในนะครับตัวนี้เป็นเส้นใยไฟเบอร์นะครับที่ช่วยให้แผ่นนี้มีความแข็งแรงแล้วก็ยึดเกาะได้ดีมากขึ้นนะครับในกรณีที่เราดึงยืดนะครับผมก็ขาดยากขึ้นนะครับผมตัวนี้เวลาใช้งานนะครับก็ให้เพื่อนๆลอกแผ่น ปิดเทปกาวตัวนี้ออกนะครับก็นำตัวกาวตัวนี้นะครับแปะเข้ากับตัวหลังคาหรือว่าวัสดุที่เราต้องการนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับทำความสะอาดตัวแผ่นหลังคาหรือเมทัลชีตหรือตัววัสดุที่เราต้องการติดให้ดีนะครับผมเพราะว่าถ้ามันมีฝุ่นนะครับมันจะทำให้คุณภาพกาวนั้น ลดลงนะครับแปะไม่ค่อยอยู่นะครับผมก็ต้องทำการทำความสะอาดให้ดีนะครับ DYRTECH Plus นะครับของ โปรฟาส นะครับผม ด้วยความที่ตัวแผ่นมันมีความยืดหยุ่นสูงนะครับ เราก็สามารถที่จะ ยืดจะดัดนะครับ ให้เข้ากับรูปกับลอนได้ง่ายนะครับ มันก็จะแนบสนิทดีนะครับ ให้เพื่อนๆทำการรีดให้สนิทกับตัวเมทัลชีตนะครับ อย่าให้มีช่องว่างนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำรั่วนะครับผม โอเคนะครับผมก็เรียบร้อยสำหรับการติดแผ่นปิดรอยต่อนะครับกันรั่วกันซึมของ DYRTECH Plus นะครับผมตัวนี้นะครับป้องกันแสง UV นะครับรับประกันได้ว่าอยู่คู่กับบ้านเราไปอีกหลายสิบปีแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับก่อนที่จะติดครอบติดจั่วนะครับทั้งกระเบื้องแล้วก็เมทัลชีตนะครับติดแผ่นปิดรอยต่อกันรั่วกันซึมของ DYRTECH Plus ลงไปก่อนนะครับเพื่อให้เรามั่นใจได้นะครับว่าจะไม่มีน้ำรั่วไหลลงมาจากบนหลังคาแน่นอนนะครับผมและสำหรับใครนะครับที่อยากได้แผ่นปิดรอยต่อ DYRTECH Plus ตัวนี้นะครับผมก็สามารถที่จะหาซื้อได้ตามร้านขายวัสดุทั่วไปนะครับผมหรือสั่งซื้อออนไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเข้าไปดูได้นะครับสำหรับแผ่นปิดรอยต่อ DYRTECH Plus ก็มีหลายขนาดให้เลือกนะครับรวมไปถึงสินค้าอื่นๆของโปรฟาสด้วยนะครับสามารถที่จะเลือกซื้อเลือกหามาใช้เกี่ยวกับการสร้างบ้านซ่อมแซมบ้านได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้พบกันต่อไปในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ